เครื่องบังคับคู่ใจ แกนกุญแจที่สวยงาม และแว่นตาที่แสนสดใส ที่จะทำให้ฉันมองเห็นแกนกุญแจด้านในทั้งหมด เทรซี่เรสนิกปรากฏตัวแล้ว
华丽的红房间，完美的旧唱片，没必要听个遍，记得多房间。
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Review Skin The Series กันเช่นเคยค่ะ และ skin ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือ skin แกนกุญแจของน้องเทรซี่นั่นเองค่ะ สาวน้อยสุดน่ารักช่างเครื่องกลเทรซี่เรสนิกมาแล้วค่ะ นี่ skin นี้นะคะเป็น skin pre-order วันครบรอบนะคะของ Identity V และดูเหมือนว่าจะลงร้านค้าสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ ซึ่งความแตกต่างกันเนี่ยสำหรับคนที่ pre-order มาจากแพ็คของพ่อค้าหรือแม่ค้า ประดับที่ได้จะเป็นประดับทอง limited ค่ะ แต่ถ้าลงในร้านค้าจะกลายเป็นประดับฟ้าธรรมดา และวันนี้เราก็เลยนำ skin Crimson ของ Princess มาเล่น warm up รอ skin ของน้องแกนกุญแจกันมานะคะทุกคน skin นี้นะคะก็ถูกจับคู่กันในโตอินนะคะ เป็น skin สองสาวผู้น่ารักนะคะ skin ของวันครบรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่า2 skin นี้เนี่ยเตะตาเตะใจมากๆ เพราะว่าเป็นสไตล์ที่เขาชอบเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ และ Princess เนี่ยเป็นสาวผมแดงด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่คริมสันอย่างเดียวนะคะ
ในความคิดส่วนตัวเนี่ย skin นี้ของน้องเทรซี่นะคะ เหมือนกับ skin ฮาโลวีนและ skin มิสะรวมกันมากเลย
เพราะว่า skin เนี้ยมันเหมือน skin ฮาโลวีนบวกกับมิสะเข้ากันมากเลยจริงๆค่ะ นี่เลย Pei Lan-Wu ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข UID และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
จริงเหรอ
ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์ผู้ใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆ มีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ
มาแล้วมาแล้ว สงสัยว่าวันนี้ฉันจะมาแทนน้องเทรซี่ก่อนสินะ
ใช่แล้วล่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่น้องคริมสันกันก่อนเลย คริมสันเนี่ยนะคะ ก็ตอนที่ skin น้องยังไม่มาแรกๆ เขาเคยรอ skin นี้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าสไตล์การแต่งตัวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสเปคเขามากเลยจริงๆ ตอนนั้นก็เลยใช้ skin ทางเดินเต่านะคะ ในการ เล่นเขาเรียกว่าอะไร เล่นของก๊อปไปก่อนนะคะ เคยลงเอาไว้นานแล้วล่ะ ถ้าใครสนใจก็ย้อนไปดูคลิปนั้นกันได้นะคะ อุ๊ยตายแล้ว ST Kin โดนอีกแล้วผู้ถูกคำสาปตลอดกาล เอาละค่ะ วาร์ปใหญ่ใกล้ใช้งานได้แล้วค่ะ มาปั่นให้เสร็จฟึบ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราใช้ เอฟเฟกต์ประดับ SS นะคะ หรือ Nebula นั่นเอง ตอนที่เรารีวิว skin ของน้องคริมสันเนี่ย เราใช้เป็นเอฟเฟกต์ประดับฮาโลวีนนะคะสำหรับใครที่อยากดูเอฟเฟกต์ประดับฮาโลวีนสามารถย้อนไปดูได้เลยนะ ตอนนั้นรีวิวคู่กับน้องนัวเอาไว้ มีเสียงพากย์น้องนัวด้วยนะ
บ้าเอ้ยทำไมฉันโดนอีกแล้วล่ะเนี่ย ตัวเกมอุตส่าห์อัปเดตมาให้ฉันมีสามตั้งแต่เริ่มเกมนะแท้ แต่ยี่นี่ไม่คิดจะใช้เลยหรือไง
แพทริเซีย
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆแพทริเซีย นี่มันแค่ตาแรกเองนะ อย่าเพิ่งวีนแตกสิ
แพทริเซียบอกฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ทนแล้วเอาละค่ะดูเหมือนว่าคนขายแคบหมูเอ้ยไม่ใช่ศาสตราจารย์ของเรานะคะกำลังจะลงไปทำการช่วยเหลือมูลนิธิกู้ภัยแล้วนะคะเอาแล้วทำไมเราโดนโซนนะไม่เป็นไรเราจะหน้าด้านหน้าทนในการปั่นต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเราก็จะไม่สนใจมันเราก็จะปั่นมันต่อไปนะคะเพื่อนสู้ๆนะเอาสาบสามลูกออกมาใช้ให้ได้ ไม่ เขาขอโทษมาแล้วว่าเราจะไปยังไงดียังไงมันก็จะเลยเฟสอยู่แล้วว่าถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราขอปั่นอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้เลยเฟสแล้วคงไม่ทันค่ะเราควรจะต้องเดินลงไปดึงแล้วล่ะ อีกคนนึงเขาก็เป็นให้เขาทำหน้าที่ตัวปั่นไปแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าน่าจะทันนะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินมา ผ่านทางนี้ถ้าไม่มีสปินเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะไม่ทันมากกว่านะคะมาเพื่อโอ้ยหันอุ้มแล้วมาตีฉันหนึ่งทีโอเคสับสับออกมาสับสวยงาม
ไม่น่าเชื่อเจ้าของช่องเธอทำได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันวิ่งเข้ามาแล้วก็รู้แค่ว่าจะมีแอนิเมชันในการชาร์จตีก็เลยวิ่งดีวาย
นี่ยายเจ้าของช่อง พาฉันไปด้วยเซ
ได้เลยเปิดวาร์ปมาให้แล้วเข้าตามมานะถ้างั้นฉันไปก่อนนะเพราะว่าฉันคงไม่สามารถทำหน้าที่บล็อกสายไวโอลินให้เธอได้เดี๋ยวฉันไปรออีกฝั่งหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าวาร์ปไปรอเพื่อนนะคะเพื่อนสู้ๆนะโอเคเรามาปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราขออนุญาต เคลียร์เสียงก่อนนะคะนี่โอเค อ้าวเพื่อนล้มฝั่งไหนอ้าวล้มฝั่งนี้โอเคมาเดี๋ยวฮิวให้ยังไงเราก็มีฮิวไวนะคะแล้วก็น้องดาวก็จะเป็นเอฟเฟกต์จะแสงกระดุมแดงนะคะสำหรับการ healing เพื่อนนะคะคนอื่นก็เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องแต่เครื่องเราเนี่ยน่าจะใกล้ฮิวเสร็จที่สุดแล้วนะคะมาตามเข้าวาร์ปฉันมา เอ เราถ้าเกิดว่า hunter เขาไม่ถ้า hunter เขาไม่ตีเนี่ยเราก็จะเป็นอยู่แบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อ้าวเพื่อนไม่ได้ตามเข้ามาเหรอ
ขอโทษทีนะไม่ทันได้คิด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ปั่นต่อไปนะคะ ตอนนี้เหลือ 4 เครื่อง เพราะว่าเครื่องนี้กับเครื่องที่บ้านเล็กใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วค่ะ ถ้างั้นเราปั่นให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ มาเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปไปฮิวเพื่อนดีกว่านะคะ เพื่อนในตอนนี้ก็กำลังปั่นไฟกันอยู่เลย แต่ว่า ST Kin นะคะ ไม่สามารถที่จะใช้สาบสามได้อีกแล้ว เป็นคำสาปหรือไงเนี่ย แหม คำสาปนี้นะคะ คนเล่นของก็จะโดนของย้อนเข้าตัวแบบนี้แหละ เอาละค่ะ มาเดี๋ยวให้เขาฮิวให้เราก่อนนะคะ จะว่าไปแล้ว hunter อยู่กับทนายใช่ไหมนะ
โอ๊ยโอ๊ยฮิวให้มันเบาๆหน่อยสิคะ
เบาสุดๆแล้วครับเนี่ย
เอาละค่ะ ฮิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราฮิวเพื่อนกันบ้างนะคะ เหลือเครื่องเดียวนะคะ hunter นี่ไงเขามาหาเราแล้ว แสดงว่าทนายเขารอดแล้วค่ะ ให้ทนายเขาซับเครื่องที่บ้านเล็กไป เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ย้าย โอเค โอเค ยังรอดอยู่ จะว่าไปประดับเนบิวล่าเนี่ย มีรอยเท้าด้วยใช่ไหมนะ นี่ไงถูกปรับมาใหม่แล้วนะคะ เฮ้ย อยู่ข้างหลังเราไว้นะ นายอย่าไปตรงนั้น ฮะ Hitbox อะไรเนี่ย hitbox มหัศจรรย์มากแม่โดนได้ไง นี่ไงโดนไปหนึ่งที โอเคค่ะ เพื่อนถึงเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ อุ้ยไม่ทันน่ะ ไม่ทันน่ะ ไม่ทันจริงๆ โอ้ย อย่านะ อย่านะ อย่า อย่านะ ตอนนี้เครื่องใกล้เตรียมแล้วค่ะทุกคน เครื่องใกล้เตรียมแล้ว เรายังเหลือวาร์ปอยู่อีกหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นหนึ่งอัน เอาเลย เอาเลยละกัน โอเค หลบนะ หลบนะ ตัวใครตัวมันเรียบร้อยค่ะ โจ้จนเครื่องจุดได้สำเร็จ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดวาร์ปให้เพื่อนตรงนี้นะคะ เราค่อนข้างมั่นใจการเปิดวาร์ปของเราอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้แย่ เอาละเปิดวาร์ปชึบ เอาละค่ะ เรียบร้อย ทุกครั้งที่เปิดวาร์ปโดยใช้ประดับเนบิวล่าเนี่ยทำไมมันดู lag ๆทุกทีเลยนะ คือในเกมไม่ได้ lag นะคะ แต่ว่าในแอปตัดต่อเนี่ย บางทีมันก็จะมีความ lag หรือว่าโหลดเฟรมไม่ทันอะไรประมาณนี้เหมือนกันเนอะ
หยุดพูดก่อนนะ มาถึงประตูแล้วนี่ไง จะได้ออกประตูกันสักที
นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นเราออกกันเลยดีไหม เพราะว่าเผื่อเพื่อนไปเจอหลุมเราก็จะได้รอดกันทั้ง3คนไง เอาล่ะ ออกประตูไปรอเลย ชนะใสๆค่ะ ก็จบแล้วนะคะทุกคนกับคลิปในวันนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ fan art จาก FC ใน Discord ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย ดูสิน้องน่ารักมากเลยอ่ะ มีกระบองไม้ไผ่อยู่ข้างๆโลโก้ด้วยน่ารัก ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะ
Sweeping and mopping all the floors, erasing every trace, cleaning and wiping the mirrors, they won't see the same face. Setting and mopping the last stage, we all invited to play. Cast a spell and let the party begin.